ถ้าบ่ถามแม่มันอีเบง
สบายดีพี่น้อง
อืม
กินตำมะฮุงรอบเที่ยงพี่น้องเลย มากินตำมะฮุงซุ่มกำลังแกะมากระทินที่ใส่ตำมะฮุง
แน่
อ้าวหน่วยเดียวบ่นะเออเออเพ่ง
โอ้ยมันน้อยเดียว
พ่อกินติ น่ะเขาแห้งว่าน้อยอยู่นี่
คนจักสิแม่นจักปาก ยายเพ่ง
หกน้อยพ่อเอาหกใหญ่เด้อตำ
อืม หกใหญ่ก็ไม่
หกน้อยนะบ่พ่อ
นี่ของใหญ่ก็มีในเฮือน
กินตำซุ่มมะหุงยามเที่ยงพี่น้อง
อืมไปใส่เลยจู
มึงไปใช้ล่ะ
สบายดีพี่น้องในเช้าไหมเพิ่นมาแต่กรุงเทพใหม่พี่น้อง
อืม สบายดีพี่น้อง
อืมไปพี่น้องมาสกายหมักติน
อืมห้าวเห็น สบายดีพี่น้อง
เปิดปากให้พี่น้องเบิ่งดู
บ่ได้
ตอนนี้ปากกำลังเวิร์ดเวิร์ดบ่ได้
อย่าว่านะอยู่ เอาวัวจะแก้วกินน่ะนะบ่ได้
เปิดดูหันแต่ว่าให้พี่น้องว่าหย่อนมาจัง
จีเฮ้อเฮ้อ มันมีไง
เอ้ยอ่ามึงหมดน้ำปลากู น่าน่าไปตีไม้หัวกูเบ้อเบ้อเสร็จที่กู
มีเพชรตาแดง
ไปตีไม้ไปไปไปตีไม้ให้กูไปไปไป มึงเอายากูกินหน่อยสิไปไว้ไว้
ผู้ผู้จอมยุ่งมากนะพี่น้อง
เอา
ลูกกันผู้นี้เนาะ ลูกหลานหลานสาว
ยาว
ตีไม้นะให้กูมึงไปเอามึงเอายาให้กูกินหน่อยสิไปไว้ เอาตีมันเอา ตีมัน ตีมัน ตี
เออ
ตีเออ
เออ โอ้
อ่า
อ้าวกูตาย
เซ เซเซ
อ่ะหิบลูกไปตีมันอีก มึงบ่แพ้กูสิซอยไปไว้
ไปอีก
เออ
อย่าเฮ็ด
เออ เออ
ไปเอายามาให้ลูก มึงไปเอายามาให้กูกินมาสิ
กินก็กินเนี่ย
อ้าวมาบ่ได้ถือแกแม่แล้วบัดนี้
โอ้ย พลาดไปเบิดละบาทนี่บ่แม่นแม่ก็พลาดละบาทนี่
มันกินข้าวแล้วบ่
เตะเตะกระป๋องนะ
กินคำเดียว
มึงเตะเป็นบ่มึงเตะเป็นกูซื้อบ้านให้ ทำมึงว่าหนึ่งก็สิบพัน
เป็นหั่นแหละ เป็นหั่นแหละ มือบ่เป็นกับอันเตะบ่เป็นกับมือยู่เอา
โอ้ยโอ้ยเซ่ไปละผม
เอามาปอก
บึ้ง
เปล่าอีกเลยสบเอามาปอกเอามาปอกเปล่า เราก็ได้ก็นาง เจ้าได้เงินเดือนแล้วบ่ใช่เหรอ ได้แล้วเงินเดือน อืมได้เดือนเท่าไหร่
สามสามห้าห้าหกหก
ปอกนะปอกความเมีย เอาไปเถอะดิ
เอาเดือนที่แล้วได้เท่าไหร่ ล้านหนึ่งสองพันกว่า แม่นบ่สองพันสองพันเต็มเหรอ แม่นบ่ แม่นบ่เออก็สองพันแล้วเนาะ
อะไรเนี่ย
อันหาแสนก็ เท่าไหร่บ่ พันหนึ่ง
ร้านเช้ากะเพิ่นหากะมาแต่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย มาส่งลูกบัดแล้วเพิ่นกลับลงบ่ได้บัตรบ่ถือซะบ่
บัตรบ่แม่นว่าบ่ถูกบัตรสิหมดเดือนสิบสองยังหาเดือนแล้วเขาบ่เซ็นให้
เอ อ บัตรสิเบิด บัตรสิเบิดได้เขาเจ้าเลยบ่เซ็นให้
ยังสั่งหาอยู่
หาต่อบัตรลงบัตรเดียวเนาะ
เฮ็ดใหม่แล้ว
เฮ็ดแล้ว
ไปเฮ็ดใหม่แล้ว
อืม
รอแต่เอาบัตร
เออเฮ็ดบัตรใหม่เลยรอแต่เอาบัตรสิลง ขึ้นมาส่งลูกชายให้พ่อให้แม่เลี้ยง แล้วก็สิไปทำงานใหม่อีกรอบัตรออกว่ะ
แม่
ใส่ร้านใส่ขี้ดื้อปล่อยละแลนลูก
อืม อัน เขาบอกอาทิตย์หนึ่งก็จักสิได้หรือบ่แล้วเนาะวัน
อ่ะเธอถามเบิ่ง
เราว่าวันพุธนี่บัตรออกอาทิตย์หนึ่งก็
อืม
ถ้าบัตรออกก็
ขายงัวว่ะซะ ขายงัวเฮ็ดบัตรไปไทยเนาะ
พุ่นพุ่นพุ่น จะคืนนั้นข้างในเดี๋ยว
นี่มันนะ
เพื่อสิได้ไปไทยได้ก็ลงทุนลงฮ้อนกับบ่แม่นคอยพี่น้องเอ้ย เบิดงัวตัวควาย
กวางกวาง
อ้าว
เต้งกะจะเพิ่งบ่ได้ลูกสิใหญ่อยากไปคือกัน อยากไปทำงาน คือกัน
ป้าอะไรกันให้อะไร
จ้านี่คือสิบ่ได้ไปเลยแหละ เบิ่งคักเลย ลูกใหญ่ก็ห่วงไปอีกแบบหนึ่งอีกได้บ่ะ
สาสิมา
เนาะเออติ
อืม
ท่านบอกเขาไปเองเขา
อืม สาสิมาพุ่นแหละ
อ้าว เนี่ยเนี่ย
ได้คือพ่อมัน
อันสิมีสัตว์น่ะ
ฮะ เอาเรื่องอะไรเนี่ย
<laughs>
อ่ะไป
อันสิมีสัตว์
พอแล้วใช่ไหม
นี่มันให้งามเลย
ง่วงมันก็มาเก็บกินบะ
เอากระทินก่อนอ่อนบ่มีเนาะ
ว่าไว้ในนี่แห่งลุงแห่งรุ่นนั่นน่ะ
ใจนี้บ่นี้
ใส่สดตัวนั้นมันก็ชิมโลด
อือหือ
ฮูบอันนะว่าอีจังฮูบไปสิผมจังบวน
อืมอย่าเพิ่มให้มัน
เฮ้ย
มันแนมเห็นกันมันก็มาอีกแล้ว
นั่นแหละจังจะเพิ่มให้มัน
เราคิดหน่อยสบายดีปะลุงแน่
สบายดีป่าลุง
พอดีกากำลังสิเข้าโรงเรียนนี่วันจันทร์นี่ จะจ้าแน่หลานหน่อยแน่
เข้าไปแต่เมื่อวันที่สหา
วันจันทร์
หลานสาวนี่แน่
มึงได้จ้ะ
ว่าทันได้ไปเลย
โรงเรียนปีนี้มอใดมหนึ่ง ปีนี้เขามหนึ่ง
มาหนึ่งค่ะค่าเทอมกับแพงว่า
หลานน้อยนี่คือสิปสองปสามคือ
แสนหนึ่ง
อัน
เก่า
จิ๋วปะจิ๋ว
ค่าเทอมกับข้าวใหม่กับแสนหนึ่งเนาะ
คือเก่า
จิ๋วคือเก่าบ่
บ่หาแล้วฉันได้
หาร้อย
อ่ะอยากบ่พอกินอ่ะขอตู้ไว้มันดงนั้นหาหรอก
เอออากาสิเขาโรงเรียนปกติ
ได้บันดงหาหน่อยนะ
สองปีนี่แหละ
แม่นบ่
ปีกายนี่กับปีนี้
เขาบ่ได้อันไปเกี่ยวเขาเด้อคันบ้านเฮาน่ะ
แต่เก่าแล้วห่อหอมหอบใหญ่ไปใหญ่มา
เขาบ่ได้เอาขาเขาบ่ได้เอาขาเทอมแพงเลย เขาพันได้ไปเกี่ยวเขาเด้
พอพอพอไปตาม
ชีวิตไม่คงที่ตามบอกอ่ะนี่
อืม
ไป
ผักบ่แม่
ใส่ลายเลยบ่
เออพักไว้ก่อน
โบราณก็แกะลงท้องน้ำ
ลายเลยบ่
มากินข้าวมันต่อ
เออ ติบข่าวมันกินบ่ได้มือตัวนั้นน่ะมือตัวนั้น
มาเด้อกินข้าวก่อน เป็นไง
ตามมาหุงก่อน
มัน เขาเย็นเขารู้ มากินข้าวไว้ไหม
มาเด้อไฟกระบดทุกคนเด้อ กินข้าวตัวนี้นะ
ผู้ผ้าผู้กินข้าวผ้าผู้
อีนิดอีคิดบอกกินบอกข่าวแน่ อืมกิน
ห้องเขาหักไร
เดี๋ยวมาได้คุณยายเพี้ยนซื้อถากินตำหุงบ่
ผ้าผู้ไปกินข้าว
พูนปินไปทางข้างเขาคุณแน่คุณ
เอาอะเออ
ปิ่นมาได้เบิ่งในกระหนังก็จะงามเนี่ย
นางโละนางได้ได้ก็ได้
มากินข้าวมา
เฮ็ดดิบกับปนกันไปเลย
อืม
ทั้งหลุมแบบ ว้าว มีล้างใส่กล่อง ย่านปัง
กระเทียมนี่บ่แม่นสิบหาบ่บ่นี่
สิบสิบ
สิบบ่
อืม
ใช้น้ำตาลใช้
น้ำปลาเมื่อไหร่เนี่ยน้ำน้อยหนึ่งนะ
โอ้
น้ำปลาคือน้ำตาลจะถามหา
น้ำตาลน้ำปลาน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลในธงเด้ ในธงนะเขาบอกพ่อ
ชอบมือเนาะ
น้ำปลาแดก ปลาแดกยังงามอยู่
เอายัง เป็นเรา
เห็นน้ำมั้ย เย็นมากจะเอามือได้เย็นมือดีกว่า โอ้ย
พักกินไปก่อนก็ได้
นี่เรื่องอยากตาย
ถ่ายใกล้ๆถ่ายยังสูงแท้
ไปชงนมให้ร้านให้ลูกนะ
นี่ ลองตำพี่น้อง เมื่อกี้ตอนใส่ผัดลูกสาวมัวแต่กินเขาวเนาะ
เอ๊ะ แผลเบิ้ลเหมือนค่าเจ้า หน้ามันส่งแท้ เสียบ
อืมพอดีพอดี
อร่อย <laughs> ว้าว
เหงาอาหารคนเคยบุญดี เอาไปเมีย โต๊ะไหนเอาออกมา มาจากกระป๋องบนสถานตากแดดเนาะมันอีกหนึ่ง ใส่กระโตกก็แล้วบวงเถอะ หัว
จิ้มบ่
สี่ เขาพัดพัดอันนั้นบ่นั่นนะ
แซ่บ ผักเลยได้แม่ลงไปจังไห้
บ่อยากนัว
อ่างงัวปกติมาให้กูนี่เสียเอ้า
มาเด้อกินแตงมะฮุงพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินตำมะคุงยามเที่ยงเที่ยงเนาะ
เอาไปแช่เอามาแม่
มั้ง
เริ่มแช่ตักนะ
กิน
แช่มันฮอด
ไปกินกับเออไปกินกับไอ้มิน
มานะมัน
ร้านได้สัตว์อ้ายบ่กินบ่ตำบักหุ่งนะ น่ะกินผัดร้านผัดอยู่
ก่อนก่อนก่อน
ปล่อยหล่อหล่อเลย
ให้จะไปกินน้ำเจ้า
ไป
ไปด้วยค่ะไปกิน
โอ้ยอย่าพาเงียงก่อน เฮ้ยอย่าพา
ชิมบักโชคบ่ใช่เลยไหม
อ่า
ใช้กูว่าให้เอาบ่วง
โอ้ยผมจมผมจม
หาเอาบ่วง
บ่วงเอาบ่วง
โอ้ยบ่วงอันเดียว
มือโลนะยุบโลนะมันแซ่
แซ่มัน
ก่อนมันซื้อมา
มันอันนี้คือได้มา
เออมันมีน้ำมากระทิน
อืม
เขากลาง
ของหาไปกับบ่มีอื่น
มาแล้วแม่เฮ้ย
คุณป้าคุณไป
มามามา จอมยุ่งมาไว้จอมยุ่ง
บ่วงมา
กินมาเลยบักโชคก็ได้
กินอ่างมือกล่อง
อีจ้า มาเลยแมงมุยกินบะจ้ามาหุงนั่น
ว้า อ้าว
เห็นไหมไปถ่ายเอาผู้เสือแดงกินกับหมูเนาะ
อืมมันใช่ค่ะ
หายมึงเด้อมันให้แยกแพง
ด่าเยอะ
ต่อต่อ
มาก่อนจะอุ้มมาจะกินแล้วมั้ย
บึ้ง
กินป่ะนะ
มันควงแน่งัวตัวนี้
อืมอ่ะ
เฮ้ย
อึ่งลงมาอยู่ค่ะลงมาแล้วอึ่ง
ขอไหมคะ
อันนั้นน่ะ
ลูกเขามา
เดี๋ยว
อ้าว
วัว
เมียนี่
แหละ
ปากร่างแล้วเขาถ่ายรูปอยู่ นับไปเลยอย่าเพียงข้างหน้า
เอามาบ่วงนะมา
มันไม่จะเบิดปลาเขาแล้วนี่
บ่เบิดดอก
อืม
แล้วเขามาใกล้ๆนี่มาถ่ายใกล้
อืมอีพีกับหังกันเนี่ย
อืมผมมาผมมีมัน อ่ะเขาอยากกินหมูตัวนี้ก็สด อืม
แม่อย่าไปแม่
กินอ่อน
แน่แน่แน่อาจารย์แน่
อ่อนกินอ่อน
ไปแล้วครับ
สดเอาไม่ต้องยุบมันดุบเดืองที่มันมันก็โตกัน
เอาไหมนะ สดนะแม่มาค่ะ
ไม่ทำผักเลยเด้อ
โอ้เพชรเพชรบอกไว้กูนะเอามากินแกมากูจะบลอกกินอยู่นี่หรอกกูนะ
ว่าฮะ ทุกปะ
อืม
อ่าไปทุกปะก็ดู
เออมันนะมา
มามาขออกมาจะกินแล้วมั้ง
ลูกสาวจะสั่งเพชรๆว่ะ
ยับเข้ามาแล้วก็สดมือหนึ่งนะ
ไว้แล้วกูนะ สดรถทางกูกินกิน
เผ็ดหวานหวานค่ะอยู่
เขากินได้แล้วบ้านนี้ มันยังกินหมดอัดเลย
ไปกินเหรอ
ทำได้เลย
ใครบอกกินหมูกระทะ
ที่ข้าเจ็บแผล
อีหมูกระทะเนี่ยกูอุกเลย
ข้าวเจ็บแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ็บแผลแล้วบ้าน
อันนั้น หมูหมูกระทะกันทางไว้ย่านตำรวจ
อืม อืม
อืมฮะตำรวจก็อยากไปเลยอยากห้านปิดกับที่เขานี่ เขาบอกให้มันหมุนฮะ
แม่
มา
อืมเอาไว้
ผักไว้